สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำนะครับการทำ AR นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับด้วย Unity ทรี ดี นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องรู้ว่าในการทำ AR ด้วย Unity เนี่ยนะครับเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับหนึ่งเราต้องมีการติดตั้งโปรแกรม Unity ก่อนนะครับสองเราจะต้องอไปใช้บริการเว็บที่ชื่อว่า Vuforia นะครับสามนะครับต้องเตรียมรูปภาพนะครับที่จะใช้ในการสแกนนะครับ ในที่นี้เราเรียกว่า Image Target นะครับ เอามือถือเรามาส่องตัวนี้แล้วก็ให้เกิดอะไรขึ้นมา ในคลิปนี้จะสาธิตให้เกิดโมเดล สาม ดี นะครับปรากฏขึ้นมาบน Image Target นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ step แรกเลยนะครับในการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะครับ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการดาวน์โหลดติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ ให้มาดูในคลิปเก่านี้ได้นะครับ แบบละเอียดเลยตัวนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่แนะนำแบบละเอียดมากนะครับ เพราะว่าถือว่าสามารถที่จะดูขั้นตอนนะครับในการติดตั้งโปรแกรมนะครับตามคลิปนี้ได้เดี๋ยวผมแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสมมติว่าเราจะติดตั้ง Unity เนี่ยนะครับเราก็พิมพ์คำว่า Unity ลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ Unity นะครับแล้วก็กดปุ่ม Enter เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ตัวนี้ครับง่ายดีก็คือนะ Unity นะครับดาวน์โหลด Unity นะครับตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับดาวน์โหลด Unity Hub นะครับในที่นี้ผมจะใช้ดาวน์โหลด Unity Hub นะครับก็คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็จะได้shortcut นะครับเนี่ย Unity Hub นะครับตัวนี้นะครับ พอเราได้ Unity Hub ขึ้นมาก็เปิดขึ้นมานะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเคยใช้สร้างโปรเจกต์มาแล้วสองโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับในการที่จะสร้างตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้มันขึ้นเครื่องหมายตกใจ no active license นะครับ ยังไม่มี license ที่ active นะครับ ในที่นี้ผมก็จะต้องมาตรงนี้นะครับ manage license นะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ปุ่ม add นะครับ ก็คือเพิ่มครับ เพิ่ม license เข้าไปครับ คลิกครับ จากนั้นนะครับมันจะมี activate นะครับ serial number นะครับ activate license นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ get a free นะครับ personal license นะครับอ่ะเลือกแบบฟรีนะครับ แล้วก็ agree and get นะครับอ่าคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่ามันก็จะหาย Error แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าถ้าปิดแล้วตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่โชว์ไม่ไม่ฟ้อง Error แล้วนะครับ ทีนี้นะครับในเมนูนี้นะครับ ถ้ามีโปรเจกต์ที่เราเคยสร้างมันก็จะโชว์ว่ามีกี่โปรเจกต์นะครับเวลาจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็มาคลิกที่ New Project นะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องทำการติดตั้ง Unity ก่อนนะครับ มาที่ Install ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับก็มาดูว่านะครับมีเวอร์ชั่นไหนนะครับที่เราต้องการอยากจะติดตั้งนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ Install Editor นะครับ คลิกไปที่ Install Editor นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ เป็นโชว์ว่าเวอร์ชันไหนที่คุณยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นจะเสียเวลามากนะครับ ตรงนี้ ก็คือผมได้ติดตั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจุดสามนะครับจุดศูนย์ เอฟ หนึ่ง นะครับนี่มันขึ้นคำว่า install นะครับ ถ้าใครยังไม่ install ก็คลิกที่ install แบบนี้ครับ พอมัน install เสร็จมันก็จะโชว์ขึ้นว่า install เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หรือถ้าเราไปเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการเลยนะครับ ระบุเวอร์ชันเลยก็ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลด Archive ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดเว็บขึ้นมานะครับ เปิดเว็บขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกเวอร์ชันนะครับ ถ้าใช้แบบนี้นะครับ ถ้ามาที่เว็บนี้นะครับ เราก็ไปเลือกเวอร์ชันเลยนะครับ ว่าเราอยากได้เวอร์ชันไหนนะครับ แล้วก็นะครับทำการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนการติดตั้งไปนะครับ จะเป็นการเข้าไปสร้างใช้งานเลยนะครับ ในตัวนี้นะครับใน Unity Hub นะครับ ผมติดตั้งตัวล่าสุดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาที่โปรเจกต์ครับ เวลาเริ่มสร้างครับ จากนั้นก็จะเลือกมาที่ New Project ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่ผมติดตั้งก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ จะเลือกเวอร์ชันนี้นะครับ พอกดเลือกเวอร์ชันเสร็จนะครับอ่ะตรงนี้ก็มาตั้งชื่อนะครับ Project Name นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นนะครับ AR นะครับ สองพันยี่สิบสอง ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกแบบ ทรี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก ทรี ดี แล้วก็ Create Project ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็รอสักครู่นะครับอ่าให้มันทำการสร้างนะครับ แล้วก็นะครับในขณะที่นะครับทำการ Open Project ขึ้นมานี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปทำก็คือ Vuforia นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็นะครับเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า Vuforia ลงไปครับ V U นะครับ F O I R I A นะครับ Vuforia กด Enter ครับ จากนั้นนะครับคลิกเข้าไปที่ Vuforia Developer Portal ตรงนี้ครับ เมื่อเข้ามาที่นะครับตัว Vuforia นะครับ ถ้าใครยังไม่เคย ลงทะเบียนนะครับ เข้าใช้งานก็ sign in นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีการส่งนะครับ ลิงก์ไปที่อีเมลของเรา แล้วก็ไปกดลิงก์เพื่อจะ activate นะครับ ในคลิปนี้ผมอธิบายไว้หมดนะครับ วิธีการติดตั้ง Vuforia ติดตั้งยังไงนะครับ ในที่นี้ของผมนะครับ sign in เข้ามาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ พอเข้ามาแล้วให้ทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งแหละนะครับ ให้มาที่เมนูดาวน์โหลดครับ มาที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Add Vuforia Engine to Unity Project นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้ครับอ่าคลิกที่ลิงก์นี้ แล้วก็ I agree คลิกที่ I agree นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไปเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ คือ AR สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะเอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save ได้เลยครับ อ่าแล้วก็ให้มันดาวน์โหลดลงมาแบบนี้ครับ อ่าในขณะที่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมสั่งสร้างโปรเจกต์นะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ ทำตัวนี้แหละรอนะครับ ในฝั่งนี้ก็นะครับดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ Vuforia จากนั้นนะครับ เดี๋ยวมาทำ Vuforia ต่อให้จบเลยนะครับ มาที่เมนูนะครับ Develop ครับมาที่เมนู Develop หรือนักพัฒนานะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ปุ่มนี้ครับ Get Basic นะครับ ไปที่ Get Basic คลิกครับ พอคลิกที่ Get Basic นะครับ License Name นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเหมือนกันเป็น AR สองพันยี่สิบสอง สองศูนย์สองสอง นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ by checking this box นะครับ แล้วก็กดปุ่ม confirm ครับ กดปุ่ม confirm นะครับ ผมก็จะได้ AR สองพันยี่สิบสอง มาเรียบร้อยครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้ตัวนี้เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ Target Manager ครับอ่า Target Manager คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็น Image Target นะครับ พอมาที่หน้านะครับแท็บ Target Manager นะครับ ให้นะครับเรานะครับมาที่คำว่านะครับ Add Database ครับ Add Database นะครับ คลิกไปที่ Add Database ครับ จากนั้นตั้งชื่อ Database ครับอ่าผมก็จะตั้งชื่อเหมือนกันเลยนะครับ AR สองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็ชนิดก็เป็น Device ครับ แล้วก็กดปุ่ม Create ครับ พอกดปุ่ม Create เสร็จนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้ครับ AR สองพันยี่สิบสอง เห็นไหมครับ Target ศูนย์ คือตอนนี้ยังไม่มีรูปนะครับ ยังไม่มีรูป Image Target อยู่ใน Database ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้ามา หนึ่ง ครั้งก่อนนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ครับ จากนั้นให้เราทำการเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปภาพ คลิกไปที่ Add Target ครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น Single Image นะครับ แล้วก็ Choose File นะครับ ในที่นี้ไฟล์ของผมก็อยู่ในคอมแล้วนะครับ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เอามาเตรียมไว้ในโฟลเดอร์ AR สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เนี่ยรูปนี้นะครับ ผมเอามาเตรียมมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้คือที่เราดาวน์โหลด Vuforia เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลือก Image Target ก็กด Open นะครับ จากนั้นนะครับ Name นะครับ Width นะครับ อ่า Width อันนี้ก็ สี่ร้อย ไปเลยก็ได้ครับ สี่ร้อย นะครับ Name นะครับ ชื่ออะไรนะครับ จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับ อ่า ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็น Image Target นี่แหละ โอเค กด Add ไปเลยครับ อ้าว ไม่ยอมนะครับ ต้องตั้งชื่อนะครับ โอเค ผมก็จะตั้งชื่อเป็น AR นะครับ สองพันยี่สิบสอง อ่า เอาชื่อเดียวกันไปทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ อ่า เปลี่ยนชื่อก็ได้ แต่ทีนี้ผมเอาชื่อนี้แหละนะครับ กด Add เข้าไปเลยครับ อ่า browse อ่า โอเคนะครับ เอาใหม่ คลิก กด Open นะครับ JPEG or พี เอ็น จี Max File สอง Meg กด Add ใหม่ครับ สำเร็จไหม สำเร็จ หึ Invalid File แปด บิต Grayscale ยี่สิบสี่ บิต หรือว่าไฟล์มีขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอเอารูปภาพนี้มาดูใหม่ครับ ผิดตรงไหนนะครับคลิกขวาบันทึกเป็นรูปภาพ ผมจะเปลี่ยนนามสกุลเป็น JPEG โอเคนะครับ JPEG นะครับ เอาไปไว้ที่เดิมนี่แหละนะครับ แต่เป็นนามสกุล JPEG JPEG รูปภาพหนึ่งบันทึก โอเคนะครับ เสร็จแล้ว browse ใหม่ครับ รูปภาพหนึ่งครับได้ไหมรูปภาพหนึ่งกด add ครับโอ้ name นะครับ name ก็ AR นะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สองศูนย์สองสอง นะครับ ชื่อนะครับ จากนั้นกด add ครับสำเร็จไหมอ่ะน่าจะสำเร็จนะครับ เมื่อกี้มันเป็น พี เอ็น จี นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไร โอ้ ห้าดาวเลยนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ ห้า ดาวนะครับ แปลว่าภาพนี้นะครับเวลาที่ไปสแกนเนี่ยจะติดเร็วนะครับ จะติดเร็วนะครับ เพราะว่ามีเรตติ้งตั้ง ห้า ดาวเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ต้องทำอย่างไรต่อนะ ได้ได้ภาพ target ขึ้นมาตรงนี้ได้เรตติ้งตั้ง ห้า ดาวเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลย ให้มาดาวน์โหลดตรงนี้ครับดาวน์โหลด Database ครับ คลิกครับ จากนั้นเลือกเป็น Unity Editor นะแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ เวลาดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะไปไว้ด้วยกันนั่นแหละนะครับ มันจะได้ไม่งงนะครับ เอาไปไว้ที่โฟลเดอร์นะ AR นะครับ นี่แหละนะครับ AR สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะมาไว้ตรงนี้ที่เดียวกันนะครับ จากนั้นก็กด save ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเซฟเสร็จเรียบร้อยอ่ะก่อนที่เราจะทำต่อนะครับ กลับมาดูโปรเจกต์เรานิดนึงอ่าโปรเจกต์ของเรานะครับ ตอนนี้เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นตัว Main Camera เนี่ยนะครับขึ้นมาข้างแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ Main Camera นะครับ เราไม่ต้องใช้นะครับ เราลบออกเลยนะครับ คลิกแล้วก็กด delete ที่แป้นพิมพ์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำ Vuforia เข้ามานะครับ ในตัว Unity ยังไงนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะมาที่โฟลเดอร์ Vuforia นะครับ ที่เราเราดาวน์โหลดลงมาเห็นไหมครับ ที่เราดาวน์โหลดลงมาครั้งแรกใน Vuforia Pack นี่ครับ วิธีการนะครับง่ายๆเลยคือดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้แหละนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จนะครับ มันก็จะปึ๊บนะครับขึ้นมาแบบนี้ครับ มีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดปุ่ม import ครับให้กดปุ่ม import import ก็คือนำมันเข้ามานะครับนำตัว Vuforia เข้ามานะครับแล้วก็กดปุ่มอัปเดตครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นอันที่สองนะครับที่เราดาวน์โหลดลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือนะครับตัว Unity Package ตัวนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ หลังจากที่นะครับนำตัวนี้เข้ามาเสร็จเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เสร็จก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะซ้อนกันนะครับรอสักครู่ครับในขณะที่รอตัวนี้นะครับ อีกนานไหมนะครับยี่สิบแปดวิเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปเอาโมเดล สาม ดี นะดาวน์โหลดลงมาไว้รอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับอ่ะผมเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Model Resource นะครับ Model Resource แบบนี้ครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บ Model Resource The Model Resource ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย เนี่ยมันก็จะมาที่เว็บนี้นะฮะ จากนั้นก็ไปเลือกโมเดลที่เราสนใจนะครับ เราอยากได้โมเดลไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะครับ เอาตัวไหนดีอ่ะก็มีน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะครับ ลองเลือกดูครับ อ่า สมมติว่าผมออยากได้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ น่ารักดีนะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งครับที่โมเดลที่เราอยากได้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า download zip archive นะครับ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดมาไว้ที่โฟลเดอร์ AR เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แต่มันจะเป็นไฟล์ WinZip นะครับ ก็กด save เลยครับ อ่ากด save เลยนะครับ พอกด save เสร็จเราก็แตกไฟล์เลยนะครับ คลิกนะครับ แยกไปที่ นะครับใน AR ของเราเหมือนเดิมก็กดโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการดาวน์โหลด สาม ดี ลงมานะครับกลับมาที่โปรเจกต์ของเราโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ Vuforia น่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวที่ สอง ที่เราจะเอาเข้ามาต่อก็คือตัว Unity Package นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับดับเบิลคลิกเลย นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้คล้ายๆกันเลย แล้วก็ Import ครับ Import เข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ พอ Import เข้ามาเสร็จนะครับ ตัวที่สามอ่ะเอามาให้มันเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวโมเดลนะครับเมื่อกี้นะครับโมเดลเนี่ยนะครับที่ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ WinZip แล้วผมก็แตกไฟล์นะครับ ก็ได้โฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็ลากโฟลเดอร์นี้นะครับเนี่ยกดเมาส์แช่ไว้ลากเข้ามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ใน Asset มันเนี่ยนะครับ ลากมาเลยแบบนี้นะครับ ปล่อยเมาส์ เนี่ยนะครับ มาแล้วนะครับเกมนะครับดับเบิลคลิกเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Vuforia นะครับตัว Unity Pack Package นะครับ แล้วก็ตัวโมเดลนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Unity ของเราหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มสร้างเป็นงาน AR ละนะครับ โอเค เริ่มจากตรงนี้ครับที่ว่างๆนี้คลิกขวาเลย นะครับ แล้วก็ไปที่ นะครับไปที่ Vuforia Engine นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่นำ Vuforia เข้ามา มันจะไม่มีเมนูนี้นะครับ มันจะไม่มีเมนูนี้นะครับ แต่ถ้านำเข้ามาเหมือนคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเมนูนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ AR Camera ครับ คลิกเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะโชว์ AR Camera เข้ามาแบบนี้ครับ พอเราได้ AR Camera เข้ามาเสร็จนะครับ สังเกตด้านขวามือล่างเนี่ยนะครับนะเลื่อนลงมานิดนึง เราจะเห็นคำว่า Open Vuforia Engine Configuration นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เข้ามาหนึ่งครั้งครับ อพอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยด้านบนนะครับ มองมาที่ด้านบน มันจะมีคำว่า add app license key นะครับ app license key ตรงนี้แหละนะครับ เราจะต้องกลับมาที่นะครับตัว Vuforia ของเราตรงนี้นะครับ อตอนที่เรานะครับทำ License Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกกลับมาที่ License Manager ของเรานะครับเราตั้งชื่อว่าอะไรครับ ตอนแรกเราตั้งชื่อว่า AR สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาที่หน้านี้เราจะเห็นตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละคือ license มันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งมันจะเป็นการ Copy นะครับ Copy to Clipboard นะครับ พอ Copy เสร็จให้กลับมาที่นะครับ Unity เรานะครับ แล้วก็มาตรงนี้แหละนะครับ App License Key นะครับ คลิกลงไปตรงนี้มันจะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ อ่ะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับนะไม่ต้องไปกด Add ถ้าไปกด Add ก็คือมันจะไปเปิด Vuforia ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราวางแล้วก็ไม่ต้องไปกด Add นะครับ อ่าไหนๆเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับอ่าเราลองเลื่อนลงมาอีกนะครับอ่าเรามีตั้งค่าอะไรบ้างนอกจากใส่ license นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เวลาที่เราจะ test AR ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะ test ด้วยอะไรนะครับ ในที่นี้ของผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับในการอัดคลิปตอนนี้ ผมก็จะ test ด้วยเว็บแคมนะครับเนี่ยเว็บแคมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกได้อีกนะครับ ถ้าเรามีกล้องหลายตัวคลิกตรงนี้นะครับว่าเราใช้เว็บแคมตัวไหนนะครับใช้ integrate เว็บแคมที่มากับ โน้ตบุ๊กหรือว่าเรามีกล้องภายนอกเช่นเว็บแคม Logitech อย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเลือกตอนที่เราจะ preview หรือว่า test AR ของเรานะครับ ตอนที่เราทำโอเคนะครับกำหนดอยู่ สอง อย่างนะครับ เช็คตรงนี้อยู่ สอง อย่างนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากำหนดนะครับ license ให้กับ AR Camera เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาภาพ Image Target นะครับเข้ามาใน สาม ดี เราตรงนี้ทำยังไงนะครับ ให้คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรง AR Camera นี่แหละ เอาเมาส์มาชี้คลิกขวาขึ้นมาแบบนี้ครับ มาที่นะครับ Vuforia Engine อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วมาที่เมนูที่ชื่อว่า Image Target เห็นไหมครับ Image Target นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งครับ พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า Image Target นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ เห็นไหมก็จะมีตัวอย่างวงกลม แล้วก็มีคำว่า Select ขึ้นมาตรงนี้ ให้เราคลิกที่ Select นะครับ แล้วเราก็จะเห็นรูปเห็นไหมครับ ที่เรานะครับทำที่ว่าได้ ห้า ดาวนะครับ ก็คือรูปนี้แหละนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ รูปของเราจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ตรงพื้นเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้มันเล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะซูมเข้าไปดูโดยการหมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ หมุนลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์ของเราหมุนออกจากตัวเรานะครับ จะเป็นการซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ เนี่ยหมุนซูมเข้ามา เนี่ยเห็นแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยหมุนเข้ามานะครับ จนเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการเพิ่ม image target นะครับ ทีนี้เราจะเอานะครับ เวลาส่องนะครับ เอาภาพนี้ไปส่องนะฮะ แล้วให้มันเกิด สาม ดี โผล่ขึ้นมาทำยังไงนะครับ เนี่ย สาม ดี ที่ที่เราเตรียมไว้ตัวแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการนะครับ เราก็นะครับเอาเมาส์นะครับ อ่ามาชี้เอาโทษทีนะครับเราต้องมาที่ Asset นะครับเราโหลดเข้ามาแล้วโทษทีนะครับอ่ะ เมื่อกี้เราโหลด Asset เข้ามานะครับตัว สาม ดี นะครับชื่อโฟลเดอร์ของผมคือ GameCube ตรงนี้นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเอา สาม ดี ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วผมก็จะลากนะครับแบบนี้ เอาไปชี้ใส่ตรงคำว่า image target นะครับพอมันเกิดแถบสีเทาๆแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ปล่อยเมาส์ได้เลยครับแบบนี้ อ่า พอปล่อยเมาส์เสร็จเห็นไหมครับมันจะมีตัวนี้อยู่ข้างล่าง image target นะครับและถ้าสังเกตให้ดีตอนนี้มันมีภาพปรากฏขึ้นแล้วนะครับแต่ใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากเพราะว่าสเกลมันใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลดสเกลมันลงนะครับตรงนี้นะครับสเกล x y z นะครับ ผมจะลดลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะทุกอันเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง โอ้น่าจะยังใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อ่าน่าจะยังใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวผมลดอีกนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะโอเคน่าจะนะครับ น่าจะพอได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับพอนะครับตัวโมเดล สาม ดี นะครับมันปรากฏอยู่บน Image Target ของเราเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้มันมันเหมือนหันหลังให้นะครับเวลาเราสแกน นะครับเหมือนตัวนี้มันหันหลังให้นะครับ ทีนี้ผมอยากหมุนดูนะครับ ผมอยากหมุนดูนะครับ ภาพทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะหมุนตัวนี้ก่อนนะครับให้มันหันหน้าไปทางนู้นนะครับให้มันเป็นตรงกันข้ามกันกับภาพที่มันกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับนั่นก็คือแกน y นะครับง่ายๆตรงนี้ rotation นะครับ ตรงแกน y ตัวนี้มันเป็นศูนย์นะครับผมจะพิมพ์หนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมครับมันจะหันหน้ากลับไปทางนู้นเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมจะนะครับหมุนดูนะครับหน้าตาไอตัวโมเดลนี่ยังไงนะครับ วิธีการง่ายสุดก็คือกดปุ่ม Alternate นะครับ ปุ่ม Alt ในแป้นพิมพ์แช่ไว้ นะครับเมาส์เราจะเป็นรูปดวงตาไหมครับเมาส์เราจะเป็นรูปดวงตาแล้วก็กดเมาส์แช่ไว้แบบนี้ครับ อ่ากดเมาส์แช่ไว้แล้วหมุนดูนะครับนี่นะครับ หมุนมาแบบนี้นะครับ ถ้าอยากดูใกล้ๆนะครับก็นะครับกดซูมเข้าไปแบบนี้นะครับกดซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้นะครับในการย่อขยายหรือคีย์ลัดก็มีนะครับถ้าเราใช้รูปมือนะครับกดเมาส์แช่ไว้นะครับก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นย้ายนะครับหมุนอะไรเงี้ยสเกลนะครับ ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับค่อยๆไปดูนะครับหรือลองเองก็ได้นะครับกด Alternate เมื่อไหร่ก็คือเป็นการหมุนนะหมุนอยากดูซ้ายขวานะครับกดเมาส์แช่ไว้นะครับในขณะที่เรา Alternate ไว้ โอเคนะครับ เมื่อมันปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองส่องดูนะครับ เราจะมาลองส่อง AR ของเราดูนะครับ ทีนี้เราก็เตรียมรูปของเรานะครับ ใส่เข้าไปในสมาร์ทโฟน <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ หรือใครจะไปปริ้นภาพเป็นกระดาษมาก็ได้นะครับ จากนั้นก็ test โดยการกดปุ่ม run ตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็คือ preview นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เมื่อเรากดนะครับ มันก็จะทำการเปิดกล้องขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้มันเปิดกล้องนะครับ ที่ผมเลือกไว้ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เราว่าเลือกกล้องแบบไหนนะครับ เลือกเว็บแคมนะครับ หรือว่าเลือกอ่ะผมผมมาแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จะเอานะครับ ตัวนี้มาส่อง เนี่ยครับมาแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะฮะ พอส่องติดแล้วเนี่ย ครับตัว สาม ดี ก็โชว์ขึ้นมา แบบนี้ไหมครับ นี่นะครับ ง่ายไหมครับอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่านี่คือ วิธีการทำ AR นะครับแบบ ทรี ดี นะครับ ใน ยุคปัจจุบันนี้อัปเดตล่าสุดให้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับ AR ด้วย สาม ดี Unity นะครับ ก็ไปลองทำตามคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ